ศาสนาอิสลามไม่อนุญาตให้ท่าน ทำให้มีสื่อกลาง และไปมอบหมายต่อสิ่งเหล่านี้ หมายความว่ายังไงมอบหมาย การที่เขามอบหมายด้วยหัวใจ บางทีเขาไม่ได้พูดออกมา การที่คนหนึ่งจะตั้งภาคีกับพระองค์ไม่จำเป็นแค่เพียงคำพูดนะครับ ไม่แค่เพียงการกระทำนะครับ หัวใจของเขาก็มีส่วน หมายความว่าไง เขาไปมอบหมาย เช่น รู้จักทางสามแพร่งไหมคือเป็นทางเขาอ้างว่าเป็นทางที่ชอบมีชัยฏอนอยู่เยอะ เขาก็จะไปขอกันตรงนั้น บางคนมุสลิมบางคนกลัว แต่ไม่ได้มอบหมายกับอัลเลาะห์ไปมอบหมายกับใคร มอบหมายกับโต๊ะวาลี มอบหมายกับคนแถวนั้นที่ตายไปแล้วอะแล้วบอกว่าให้ช่วยมาปกป้องให้หน่อย บางคนมีความเข้าใจผิดนะ ไปไปมอบหมายกับโตย้อตัวเองที่เสียไปแล้วอะบอกว่าโตย้อปกป้องฉันด้วยนะคำพูดอย่างนี้หรือความเชื่อที่เกิดขึ้นในหัวใจอย่างนี้ จะทำให้เราเข้าสู่การที่ปฏิเสธต่อศาสนาได้ ข้อตัดสินดังกล่าวนี้ถือว่าทำให้อามันอิบาดะห์การกระทำของเราทั้งหมดที่เป็นคุณงามความดีถือเป็นโมฆะ